สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สำหรับ App of the Week ของสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเกมอีกเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นเกมที่สนุกมากๆแต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการเล่นออนไลน์เท่านั้น
ใช่ฮะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ต่อเน็ตออนไลน์กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะครับมีให้โหลดทั้ง iPhone iPad Android
อืม
นะครับแล้วก็เกมเนี่ยคล้ายๆกับเกมง
อืมู
ในโนเกียเมื่อก่อนอะ
ใช่ฮะ
3310
ใช่แต่ว่าเป็นงูที่ advance ขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นงูที่ไม่ได้มีแค่เป็นบล็อกแบบแค่ขยับขึ้นลงซ้ายขวาแต่ว่ามันขยับได้รอบทิศทางก็คือตามมันเหมือนกับสามารถม้วนไปได้ตามหน้าจอของเรา
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นะครับเราสามารถที่จะแตะนิ้วให้มันม้วนไปตามนิ้วของเราได้นะครับ
อืม
mission หลักก็คือกินจุด
ค่ะ
นะก็เนี่ยก็เกมงูอ่ะมันจะเป็นอะไรมากกว่านี้ล่ะใช่ไหม
3310 ชัดๆเลย
แล้วเวลางูกินจุดเกิดอะไรขึ้นงูกินจุดเนี่ยงูจะตัวยาวขึ้นนะครับคอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้นแต่ว่า
ตัวยาวขึ้นอ่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมงูที่ advance ขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่าจุดเนี่ยไม่ได้มีไซส์เดียว
อ่ะ
ฮะ
ยิ่งเราไปกินจุดใหญ่
ตัวยิ่งยาว
ตัวก็จะยิ่งยาวแล้วก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นด้วย
วุ่นวายอย่างคราวนี้
คือไม่ใช่แค่ยาวขึ้นอ้วนขึ้น
อ้วนเป็นงูอ้วน ค่ะ
อ้วนขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเหตุผลที่มันต้องเล่นออนไลน์เพราะว่า ในจักรวาลที่งูนี้ไปกินจุดอยู่เนี่ยมันจะมีงูตัวอื่นๆของคนอื่นๆที่เล่นออนไลน์อยู่ด้วยพร้อมๆกับเราเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
อืม
ก็คืออาจจะแบบอีกเป็นหมื่นตัวเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับที่จะคอยกินจุดเหมือนกัน
อ่ะ
กฎข้อสำคัญเลยก็คือตัวเราเนี่ยห้ามชน
งู
งูตัวอื่น นะครับถ้าสมมติว่าหัวของเราเนี่ยไปชนกับ
ค่ะ
ปะอะไรเลย
ลำตัว
อ่ะ
ของงูตัวอื่นเนี่ยเราก็จะแพ้นะครับหรือถ้าเกิดงูตัวอื่นมาชนลำตัวของเราเนี่ยเขาก็จะแพ้เหมือนกันแล้วเวลาเขาแพ้เนี่ยความเจ๋งก็คือพอเขาแพ้เนี่ยเขาจะทิ้งจุดไว้เยอะมากคือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เขาหลงเหลืออยู่อ่ะ
อืม
แล้วก็เก็บเก็บ
ค่ะ
เหมือนเป็น
เก็บเก็บ
แล้ว
วิญญาณ
เก็บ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 
ก็กินเข้าไป
ใช่เพราะฉะนั้นใครมาชนเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะตัวใหญ่ขึ้นอีกเยอะมากเลย
ใช่
จากการที่ตัวอื่นมาชนแล้วถ้าเกิดเราได้ตัวงูตัวใหญ่มาชนเราเนี่ยนะโอ้โหแบบ
อืม ค่ะ
มันเป็นโอกาสของเราทำให้ตัวเล็กๆของเราเนี่ยอยู่ดีก็กลายเป็นเจ้าในนั้นขึ้นมา
สุดมาก
อืม
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เอาคะแนนของทุกๆวัน
ค่ะ
มาจัดอันดับแล้วก็ประกาศชื่อทุกๆวันว่าใครเป็นแชมป์วันนั้น
อ่ะฮะ
อ่า
สุดยอดเล่นแล้วติดงอมแงม
เกมนี้ เกมนี้ต้องบอกเลยติดงอมแงมแล้วก็เกมที่ดังมากบนโลกออนไลน์เพราะว่าคนอยากไป
อยากเป็นที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่ครับพูดมาตั้ง
ค่ะ
นะครับ
นานไม่ได้บอกชื่อเกมนะครับ Slither.io
ครับ
นะครับก็มีให้โหลดทั้งทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ
ใช่
ฟรีด้วย
อืม
อ่า
นะครับเพลินๆจริงๆเกมเนี่ยมินิมอลมากๆเข้าไปดูจะรู้สึกว่าแบบกราฟิก
มันก็คล้ายๆกับ3310ตอนที่เราเล่นโนเกีย
ใช่คือหมายความว่ากราฟิกไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีความสนุกอยู่
ค่ะมีความคล้าย
เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เกรียนมาก
ค่ะ
เกรียนมาก
เกรียนมากนะฮะ
นะครับก็ไปลองกันดูครับนี่คือแอป
ค่ะ
Focus และนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ youtube.com/digilifetv แล้วก็เว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
แล้วเรากลับมาพบกับรายการ DigiLife ได้ใหม่ครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ